Hello กับสีคนนี้ผม Feckter ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้มันเปิดตัวด้วยการล่วงมาจากฟ้า เท่มแล้วมึงโอเคคลิปนี้ก็จะมาเล่น ยศราคา6,000 บาทในเซิร์ฟอันดับหนึ่งของไทยเนาะ ก็เซ็กซี่นั่นแหละนะ <laughs> ทุกคนน่าจะรู้กันดี อ๋อไอ้เหี้ยเอานี่ คนอื่นรู้ฉันรู้ แอดมินไม่รู้อย่ากูไม่รู้จะหัดสรรหาอะไรโอ้โห speed 2อันเยี่ยมจริงๆมึงให้กูมาทำอะไรเนี่ยวิ่งเล่นอ่ะ โอ้เพื่อนเอ้ยเกินนี่ แต่กระหัน อีกนานไหมเขาต่อถึงกลางอ่ะมึงจะยืนแอคอยู่เนี่ย แลกทองมาก่อน โอ้แลกทองแลกทองแลกทอง โอ้ยเดี๋ยวระเบิดดีนะกูใส่ชุดเกราะไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะทุกคนไปนึงผมได้ของแล้วทุกคน เดี๋ยว ต่อไปผมก็ใส่กางเกงมาสิ ทำไมเดี๋ยวนี้เซิร์ฟมัน ping วะเรื่องผมคิดเอง ใครมีความเห็นยังไงว่ามัน ping หรือไม่ ping ก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะเพราะรู้สึกผม ping มากๆเลย สีเหลืองมันอะไรวะนะเชี่ยสุพีม บ้าไปเลี้ยว บ้าไปเลี้ยว นี่ไงมึงเผาเพื่อนเอาเผาเพื่อนเอาเมื่อกี้เนี่ย เผาเพื่อนเหรอไม่ต้องเผามาแล้ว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  ว่าไงพ่อหนุ่มอย่าแลกของเพราะเตียงมึงของกูนี่ไงมานี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะทำไมหรอนี่ไงล่ะ สวัสดีครับยศ10,000ละครับยศ10,000เตียงแตกก็อะไรประโยชน์นะครับยศ10,000สุพีมเขาทำไมหรอ เดี๋ยวกูปิง ใจเต้นตุบๆเลยทุกคนแค่ใจกูเต้น ยิงทำไมนะฮะ อยากนอนลงก็ไม่บอก โอ้โหแม่งมียศ10,000 2คนอีกเยี่ยมจริง อ่ะเดี๋ยวยศ20,000แล้วกันนะเพราะมันมี2คน <laughs> เฮ้ยทุกคนเตียงผมสีอะไรอ่ะมีน้ำเงินอีกสีหนึ่งที่ยศ10,000ใช่ไหมน้ำเงินค่อยว่ากันเอาเขียวก่อนเลยเมื่อกี้มึงยิงกูใช่ไหม ว่าไงพ่อหนุ่มอุ้ยไอ้กูยอมว่ะแรงแรงแรง แรงมากแรงมากทุกคนมันแรงมาก อย่าลงมาอย่าลงมา ลงมาดีมลงมาดีมลงมาดีพูดแค่นี้แหละพูดแค่นี้แหละ ขุดจ้ะ ขุดแล้วก็จบจ้ะ อยู่ไหนจ้ะ <laughs> ไปแล้วหนีกูหมดแล้วโอ้อะไรวะ พอเวลาเตียงยังไม่แตกนะห้าวอย่างเลยพอเตียงแตกแล้วก็หนีกูอะไรวะเนี่ย ไม่ดีครับโอ้ยเฮีย กูเจอละ อีกนานไหมหนู อีกนานไหมจ๊ะ เขียวเหลือหนึ่งอุ้ยเตียงแตกหมดแล้วยกเป็นสีผมไว้ทุกคน เมื่อกี้เหลือใครวะเห็นแวบๆมันเหลือใครอ่ะเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง คนอื่นรู้ฉันรู้เอ้ยคนอื่นรู้ฉันไม่รู้ ไม่ใช่สัก เดี๋ยวเธอแล้วกันนะเดี๋ยวได้ของก่อน74ละผมแลกดาบไปดีกว่า ก็แบบ โหดจัดอะครับ ยศราคาแค่10,000แต่ตบแบบ10,000 2ตัวทิ้งได้ครับน้อนๆทำไมเหรอ ก็เก่งอะ ดูไว้แล้วกันนะวิธีเล่นถูกต้อง ใช่มันยืนแอคเลยว่ะแม่งเอ้ยทั้งสองคนที่เหลือมันเป็น supreme ทั้งคู่เลย ขอค่าหน้ามึงอะ ไปแล้วเพื่อนกูไปแล้ว คนอื่นรู้ฉันรู้แต่บางคนไม่รู้เพราะทีมฉันไปแล้วนั่นไงล่ะมึง <laughs> เจอเหลี่ยมซิก อย่าแดกยาสเต็งอย่าแดกยาสเต็งทำไมหรอ ทำไมล่ะครับ ทำไมล่ะครับ <laughs> โอ้ยอะไรครับเรียยศ10,000ไปสบายแล้วเหรอ คลิปนี้ก็ขอจบไปเป็นในสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามในคลิปนี้ไปแล้วผมซีโยเกียนนะ บ๊ายบาย